สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูจะทดสอบความกล้าของทุกคนนะ โดยให้ไปอยู่ในห้องผีสิง
โอ้โห แกว่าไหม เจ้าซอมบี้ทำไมต้องไปอยู่ในห้องผีสิงนี่เนี่ยฉันยังกลัวผีอยู่นะ
เออ นั่นน่ะสิ ฉันก็กลัวเหมือนกัน คุณครูครับผมขอเป็นคนแรกได้ไหมครับ แล้วผมก็อยากไปแล้วครับตอนนี้
โอ้ยเจ้าบ้านี่อยากไปเลยตอนนี้
นี่แหละเอ้ย ฉันน่ะกลัวจริงๆเลย ฉันก็กลัวเหมือนกัน อ่ะ งั้นไปกันเลยตามคำเรียกร้องของ Enderman ไปกันเลย ก็ตอนนี้ก็อยู่หน้าห้องผีสิง ก็ขอเช็คชื่อ อ่ะ มาครบนะทุกคน คุณครูครับ ผมขอเป็นคนแรกเลยนะครับ อ้าว ไปสิ Enderman
เฮ้ยเจ้า Enderman อวดเก่ง ฮ่าฮ่าข้าจะคอยดู
เออ โอ้ เด็ดเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ขาสั่นเลย เออ อ่ะ Enderman เป็นอะไร มาติดตามกันในตอนต่อไปดีกว่า ว่าทุกคนจะรู้ไหมว่า Enderman เจออะไรมา <laughs> อย่าลืมติดตามช่องเราด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ แล้วก็รอติดตามคลิปนี้ตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้นะ ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะ บ๊ายบาย